วันนี้อ้อยไม่ไปทำงานไม่สบาย
ในเอาเอาเทอร์โมมิเตอร์ดูสิ
อุณหภูมิวัดได้ตั้ง แปดสิบแปด องศาเซลเซียส
อ๋อผมเข้าใจละ อ้อยไม่ค่อยสบายนะครับหรือว่าหลายๆท่านก็อาจจะไม่รู้นะครับเวลาตัวเลขอุณหภูมิขึ้น สองหน่วยหลักๆนะครับคือมุมแดงองศาเซลเซียสและมุมน้ำเงินคือองศาฟาเรนไฮต์ Did you know คุณรู้หรือไม่ครับความสัมพันธ์ของสองหน่วยอุณหภูมินี้เป็นมาอย่างไงและเราต้องเข้าใจและใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ
Did you know คุณรู้หรือไม่
แม้ว่าหน่วยวัดอุณหภูมิองศาเซลเซียสจะเป็นหน่วยวัดที่ใช้กันแพร่หลายทั่วโลก แต่ก็มีบางประเทศที่ยังนิยมใช้หน่วยองศาฟาเรนไฮต์อยู่ อย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกา พาลาว และหมู่เกาะเคแมนเป็นต้น ทำให้บางครั้งเกิดความยุ่งยากในการคำนวณแปลงหน่วยของคนที่ถนัดกับตัวเลขขององศาเซลเซียสมากกว่า ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจหน่วยวัดอุณหภูมิกันก่อนนะครับ หน่วยองศาฟาเรนไฮต์กับหน่วยองศาเซลเซียสนั้น เริ่มต้นด้วยตัวเลขที่ไม่เท่ากันนะครับ โดยจุดเยือกแข็งของน้ำหากเป็นองศาเซลเซียสจะอยู่ที่ ศูนย์ ซึ่งก็จะเท่ากับ สามสิบสอง องศาในหน่วยของฟาเรนไฮต์ ในขณะที่จุดเดือดขององศาเซลเซียสเท่ากับ หนึ่งร้อย ซึ่งจะเท่ากับ สองร้อยสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์ ปกติแล้วเพื่อหาค่าที่แม่นยำสูตรที่ใช้ในการแปลงองศาฟาเรนไฮต์ให้เป็นองศาเซลเซียสก็คือ
เมืองอะไรนะนิวยอร์กใช่ไหมนิวยอร์กอากาศเป็นไงบ้าง
อากาศดีมากเลยพี่จำลอง เขาบอกว่าที่เนี่ย เจ็ดสิบสี่ องศาฟาเรนไฮต์แต่อ้อยไม่รู้ว่ากี่องศาเซลเซียสอะ
ง่ายๆเลย ก็เอาองศาฟาเรนไฮต์เนี่ยไปลบ สามสิบสอง ได้เท่าไหร่แล้วก็เอาไปหารด้วย หนึ่งจุดแปด อย่างในกรณีเนี้ย เจ็ดสิบสี่ องศาฟาเรนไฮต์ใช่ไหม ก็เอาไปลบ สามสิบสอง ก็จะได้ สี่สิบสอง สี่สิบสอง เอาไปหารด้วย หนึ่งจุดแปด มันก็จะได้ ยี่สิบสาม อุ้ย ยี่สิบสาม เออ ค่อนข้างเย็นเลย ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นที่เมืองไทยนี่หนาวเลยนะ
ใช่อากาศกำลังเย็นดีเลย
ในทางกลับกัน ถ้าจะแปลงหน่วยจากองศาเซลเซียสให้เป็นองศาฟาเรนไฮต์ให้นำตัวเลขขององศาเซลเซียสไปคูณ หนึ่งจุดแปด และบวกกับ สามสิบสอง เช่น สามสิบ องศาเซลเซียส แปลงให้เป็นองศาฟาเรนไฮต์ทำได้โดยเอา สามสิบ ไปคูณกับ หนึ่งจุดแปด นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ห้าสิบสี่ แล้วก็เอาบวกกับ สามสิบสอง ก็จะได้เท่ากับ แปดสิบหก องศาฟาเรนไฮต์นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเวลาเดินทางไปต่างประเทศนะครับ เมืองไทยเราใช้องศาเซลเซียสนะครับ แต่ถ้าไปต่างประเทศนั้นจะเป็นองศาฟาเรนไฮต์ก็ลองคำนวณกันแบบง่ายๆ แบบที่อธิบายไปให้ดูกันแล้วกันนะครับ นี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวรายการได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook แล้วก็อีเมลมาก็ได้นะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ
ไม่นะ